สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลกันอีกครั้งนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ช่วยดูคลิปของเราจนจบนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำวัคซีนฝีดาษไก่นะครับ เป็นวัคซีนฝีดาษช่วยป้องกันพวก โรคตาบวมจาก ยุงกัดนะครับ หรือว่าสิ่งสกปรกนะครับ สิ่งสกปรกจากพื้นนะครับ ทำให้เกิดฝีดาษนะครับนี่ครับ จะมี วัคซีนฝีดาษจะมีเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งจะมี2ขวดนะครับ ขวดเล็กนะครับ แล้วก็ขวดใหญ่ครับ อันนี้จะเป็นขวดใหญ่น้ำผสมนะครับ ผสมยานะครับ5มิลลิลิตรครับ อันนี้จะเป็นขวดเล็กครับ ใช้ผสมนะครับ ตัวยาจะอยู่ขวดเล็กนะครับนะครับ เราจะ ผสมให้ดูก่อนนะครับ หรือว่าใครอยากเทใส่ก็ได้นะครับ เราลองเทใส่แล้วครับ น้ำมันจะหกออกนะครับ เราก็เลยใช้เข็มฉีดนะครับแล้วค่อยแกะฝาออกนะครับ ใช้เข็มสลิงดูดนะครับนะครับ เราใช้เข็มใหม่เลยนะครับ เข็มนี้ไม่แพงครับ เราซื้อใหม่เลยนะครับ หรือว่าใครอยากใช้เสร็จแล้วค่อย ต้มแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ นี่ครับ เราจะดูดออกจากขวดใหญ่ก่อนนะครับนี่ครับ มาดูครับ จะดูดออกจากขวดใหญ่แล้วก็นี่ครับ เราจะเอาไปละลายตัวยา จากขวดเล็กนะครับ นะครับ ก็เหมือนวัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น วัคซีน ฝีดาษนะครับ แล้วก็ เราก็จะดูดกลับคืนนะครับ กลับคืนไปใส่ขวดใหญ่นะครับ ให้ตัวยาละลายหมดนะครับ ให้ตัววัคซีนละลายหมดนะครับนี่ครับ ละลายออกแล้วก็ดูดกลับคืนนะครับ นะครับ แล้วก็ดูดกลับคืนนะครับ ก็เสร็จนะครับ แล้วก็แกะฝาออกนะครับ แกะฝาออกนะครับ เราจะใช้ จะเป็นเข็มแบบเข็มแทงปีกนะครับ ใช้แบบจุ่มเอานะครับ เนี่ยเราก็แกะฝาออกนะครับ แต่ว่า บางคนใช้วิธีแกะฝาออกตั้งแต่ทีแรกครับ แล้วก็เทใส่กันนะครับ เราลองเทใส่กันนะครับ น้ำมันหกออกหมดนะครับ น้ำมันหกออกนะครับ เราก็เลยทำแบบนี้นะครับ ค่อยแกะทีหลังนะครับ เราจะทำวัคซีน รุ่นอายุ3สัปดาห์ถึง4สัปดาห์นะครับนี่ครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับ มันจะมีฝาพลาสติกอยู่ข้างในนะครับ เราก็เอาไก่ออกมาก่อนนะครับ เกี่ยวไก่ออกมาก่อนนะครับ เราจะทำวัคซีนเฉพาะตัวที่แข็งแรงก่อนนะครับ ตัวที่ไม่แข็งแรงเราจะไม่ทำนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ เราเก็บไก่ออกมาก่อน เราจะทำไปเลยนะครับ ช่วงรุ่นอายุ2สัปดาห์แล้วก็จะทำไปเลยนะครับเพราะวัคซีนชุดหนึ่งมัน ทำได้ประมาณ200ตัวนะครับ วัคซีนชุดหนึ่งนะครับ ทำได้ประมาณ200ตัวเราจะทำไปเลยนะครับ ปกติจะทำอยู่ที่ช่วงอายุ 3-4 สัปดาห์นะครับ แต่ว่าตัวเล็กก็ทำได้นะครับ แต่ว่าวัคซีนแต่ละตัวนี่ ทำห่างกัน อย่างน้อย7วันนะครับ ถ้าเราทำนิวคาสเซิลเราลองเสียไปแล้ว อีก7วันค่อยทำฝีดาษได้นะครับ ให้ห่างกันอย่างน้อย7วันนะครับ ค่อยทำได้นะครับ ดังนั้นไก่ก็จะแพ้ยาครับ แพ้วัคซีนนะครับ วันนี้เราจะทำอยู่ประมาณ100ตัวนะครับ ถ้าวัคซีนเหลือแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับวัคซีนถ้าผสมกันแล้วจะอยู่ได้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกินนี้เราก็ทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าทำไม่หมดนะครับ ถ้าไปซื้อตามร้านก็ ชุดละ90 บาทเองนะครับ แต่ว่า ไปขอที่ปศุสัตว์อำเภอ หรือปศุสัตว์จังหวัดฟรีนะครับ วัคซีนเขาให้ฟรีนะครับเขามีฟรีนะครับ เราก็เปิดฝาเอาก่อนนะครับนี่ครับเป็นเข็ม เขย่าให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วจับขึ้นมานะครับ นี่ครับ เราจะทำให้ดูนะครับ จะใช้เข็ม จุ่มวัคซีนก่อนนะครับนี่ครับ แล้วก็จะแทงตรง ที่เป็นบางๆนะครับที่เป็นปีกบางๆนะครับ เป็นพังผืดบางๆเป็นปีกบางๆนะครับ นี่ครับ แล้วแทงลงมาครับแทงให้ทะลุเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็เสร็จนะครับแค่นี้ครับ นะครับ ตัวยาจะติดมาตรงเข็มนะครับตรงเข็มแทงนะครับ นะครับ นี่ครับแทงทุกตัวตรงที่บางๆครับไม่ต้องกลัวไก่เจ็บครับเหมือนคนเราฉีดวัคซีนนี่แหละครับ นะครับก็มีบ้างนะครับธรรมดานะครับ ช่วยป้องกันฝีดาษครับจากยุงครับจาก สิ่งสกปรกนะครับได้นะครับ ช่วยป้องกันการตาบวมจาก ฝีดาษนะครับ นี่ครับ ทำให้ดูนะครับ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทำทุกตัวนะครับรุ่น 3-4 สัปดาห์นะครับแล้วก็วันนี้จะมี2 สัปดาห์แล้วนะครับเราก็ทำนะครับ เพราะว่าเราทำวัคซีน รุ่น1 สัปดาห์ แล้วนะครับแล้วก็รุ่น2 สัปดาห์ เรายังไม่ทำวัคซีนนิวคาสเซิลเราอักเสบนะครับเราจะทำอีกช่วงอายุ3นะครับ3 สัปดาห์นะครับ ทำได้ทั้งไก่บ้านไก่ไข่นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ ไก่ไข่ไก่บ้านก็ทำแบบเดียวกันนะครับ นะครับ เราทำให้ดูเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะให้วิตามินด้วยนะครับ หลังจากการทำวัคซีนนะครับ เราจะให้วิตามินก่อนทำวัคซีน 3 วันนะครับ แล้วก็หลังทำวัคซีน 3 วันนะครับ ช่วยลดคลายเครียดนะครับ ของไก่นะครับ หลังจากการทำวัคซีนนะครับ เราจะทำไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ และลูกไก่บ้านนะครับ โทรมาสอบถามเราได้นะครับ 0621476594 นะครับ หรือว่า 0987619127 นะครับ หรือว่าทักเข้าไปทางเพจของเราได้นะครับ เพจไก่บ้านอุบลนะครับ เราทำให้ดูสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะครับ ไม่ต้องกลัวไก่เจ็บนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามทางช่องของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบล สวัสดีครับ